สุขใจมันนี่นะครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับ ก็ขออัปเดตข่าวจริงๆนะครับสำคัญมากนะครับ บอกดิน3กรมที่ดินกระทรวงมหาดไทยนะครับ ก็คือตอนนี้ชาวจังหวัดบึงกาฬไม่ค่อยตื่นตัวในการลงทะเบียนเพื่อจะออกโฉนดเลยนะครับ ออกฟรีนะฮะจากกระทรวงเลยนะครับ ก็ โทษทีนะครับมือไม่นิ่งอัปเดตนิดนึงก็คือจังหวัดอื่นๆนะครับ ก็มีอุบลเชียงรายนครศรีธรรมราชนครพนมลำปางเชียงใหม่ สุราษฎร์ธานีศรีสะเกษอุดรนี่ตื่นตัวกันมากๆเลยนะครับผมในการที่เข้าไปกรอกข้อมูลที่โครงการบอกดิน3ในแอปพลิเคชันนะครับ บอกชื่อที่อยู่เบอร์โทรแล้วก็จะมีหน่วยงานราชการนะครับ ลงไปช่วยดูให้นะฮะ ก็คือวันนี้ก็พี่เขาก็พามาทาน
อืม
อาหารในตำนานเลยนะครับผม มาม่านะฮะ
ต้องฝึกไว้
ต้องฝึกไว้นะครับผม
เผื่อ วันหน้าวันหลังเราเจอมาม่าเราจะได้
เราจะได้ชิน
กิน
เราจะมองว่ามันเป็นเรื่องมาม่า
ครับผม ก็คือ ต่อเนื่องนะครับ ก็คือว่าทางหัวหน้าส่งมาว่าเนี่ยจังหวัดบึงกาฬเราไม่ตื่นตัวเลยนะครับ แจ้งความประสงค์น้อยนะครับ แนะนำเลยนะครับ เข้าไปที่แอปบอกดิน3หรือว่าพิมพ์เข้าไปใน YouTube ก็ได้เพื่อไปศึกษาก่อนนะครับ ศึกษาว่าการเข้าไปในแอปไปกรอกข้อมูลนี่กรอกยังไงนะฮะเพื่อจะได้ ให้พอกรอกปุ๊บฐานข้อมูลก็จะเข้าไปที่กระทรวงมหาดไทยเสร็จปุ๊บหน่วยงานราชการก็จะลงพื้นที่เพื่อไปออกโฉนดให้ฟรีสำหรับคนที่มีที่ดินเป็นพทบ5นสส3ก เนาะส3ขนะฮะโทษทีนะที่พูดช้า คือ วิธีการกรอกนะครับ ให้เข้าไปศึกษาใน YouTube ก่อนก็ได้นะครับผมเพื่อความชัวร์เงี้ยครับอย่างเช่นพิมพ์เข้าไปใน Google YouTube นะฮะโทษทีพูดเร็วหน่อย โครงการบอกดิน3นะฮะเนี่ยโครงการบอกดิน3นะครับโทษทีนะครับ เพื่อความรู้นะฮะ ชาวบึงโขงหลงเด้อเพื่อนฝากมาเด้อพทบ5เยอะนะครับ ตื่นตัวกันได้เลยนะครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้กินมาม่ากันต่อนะครับ กับพี่ชายพี่สาวเรานะฮะแล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์ทิชชู่เปียกด้วยนะครับ แพ็คละ40 บาทมี80 แผ่น4แพ็คส่งฟรีก็คือ160 บาทส่งทั่วไทยนะครับทิชชู่เปียกนะฮะฝากด้วยนะครับเพื่อเป็นค่าเดินทางของ
สุขใจไหมนี่
สุขใจมันนี่ของเราเดินทางหาสิ่งดีๆ ให้
แม่น
ทุกท่านได้ดูได้ชมนะครับ สวัสดีครับผม บอกดิน3